สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน แต่ก็น่าสนใจมากครับ คือเรื่องปราสาทหินโบราณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตั้งแต่ปราสาทพระวิหารที่เรารู้จักกันดี ไปจนถึงกลุ่มปราสาทตาเมือน ปราสาทตาควาย ซึ่งหลังๆ นี้กลายเป็นจุดที่มีความตึงเครียดขึ้นมาอีกนะคะ
ใช่ครับ เราจะพยายามมองรอบด้านเลย ทั้งประวัติศาสตร์ สนธิสัญญาเก่าๆ คำตัดสินของศาลโลก แล้วก็มีข้อมูลเรื่องการปะทะ รวมถึงข้อมูลจำลองสถานการณ์ในปี 2568 ด้วย เพื่อจะเข้าใจว่าทำไมปัญหามันซับซ้อน แล้วก็ยังเป็นประเด็นอยู่จนถึงทุกวันนี้
ค่ะ เป้าหมายคือทำความเข้าใจรากของปัญหากันจริง
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ ต้องย้อนไปไกลหน่อยนะครับ สมัยที่ฝรั่งเศสมีอิทธิพลในอินโดจีน
ๆ ค่ะ ยุคอาณานิคมเลย
ครับ มีสนธิสัญญาฉบับสำคัญปีพศ 2447 หรือคศ 1904 ระหว่างสยามกับฝรั่งเศสที่ตกลงกันว่าจะใช้แนวสันปันน้ำตามเทือกเขาพนมดงรักเป็นเส้นเขตแดน
ก็คือน้ำไหลลงฝั่งไหนก็เป็นของฝั่งนั้น ดูเหมือนตรงไปตรงมานะคะ
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนจะชัดเจนดี แต่ว่า
แต่มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญใช่ไหมคะ
ครับ จุดเปลี่ยนมาตอนสนธิสัญญาปีพศ 2450 หรือคศ 1907
ค่ะ ฉบับนี้มีการแลกเปลี่ยนดินแดนกันด้วย แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ มีการทำแผนที่ภาคผนวก1
อ๋อ แผนที่เจ้าปัญหาที่พูดถึงกันบ่อย
ใช่เลยค่ะ คือคณะกรรมการปักปันเขตแดนของฝรั่งเศสเป็นคนทำ แล้วแผนที่นี้เส้นเขตแดนมันเบี่ยงไปจากแนวสันปันน้ำตามธรรมชาติอย่างเห็นได้ชัดเลย
ๆ เบี่ยงไปทางไหนครับ ทำให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ก็คือเส้นมันลากให้ตัวปราสาทพระวิหารไปอยู่ในฝั่งอินโดจีนฝรั่งเศสค่ะ
ทั้งที่ตามหลักสันปันนามจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่
ก็นั่นแหละค่ะ ประเด็นคือตรงนั้น แต่ทีนี้มันมีเรื่องทางกฎหมายเข้ามาอีก
เรื่องอะไรครับ
คือตอนนั้นเนี่ยฝ่ายสยามได้รับแผนที่นี้ไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีการทักท้วงอย่างเป็นทางการในเวลาที่ควรกระทำ
อ้าว ไม่ได้ทักท้วงเลยครับ
ไม่ได้ทักท้วงเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ มันก็เลยเกิดเป็นหลักกฎหมายที่เรียกว่าการยอมรับโดยปริยายหรือ tacit acceptance ขึ้นมา
อ๋อ คือเหมือนกับว่า นิ่งเฉยก็เท่ากับยอมรับไปไกล
ประมาณนั้นเลยค่ะ นี่แหละคือปมขัดแย้งหลักเลย คือหลักการสันปันน้ำในสนธิสัญญาปี 2447 มันขัดกับแผนที่ปี 2450 ที่ถูกยอมรับไปแล้วโดยพฤตินัย
ๆโห เรื่องมันซับซ้อนตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ แล้วไอ้ประเด็นการยอมรับโดยปริยายนี่เอง
ค่ะ มันส่งผลมาถึงปัจจุบันเลย
ส่งผลโดยตรงถึงคำตัดสินของศาลโลกในปี 2505 เลยใช่ไหมครับ ที่ตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา
ถูกต้องค่ะศาลให้น้ำหนักกับการที่ไทยยอมรับแผนที่ภาคผนวกหนึ่งมานาน มากกว่าข้อเท็จจริงเรื่องภูมิศาสตร์ของสันปันน้ำ
ซึ่งแน่นอนว่าคำตัดสินนี้ก็สร้างความรู้สึกไม่พอใจในสังคมไทยพอสมควร
ค่ะ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันอีก โดยเฉพาะช่วงปี 2551 ถึง 2554
อ๋อ ตอนนั้นเหมือนมีเรื่องที่กัมพูชาจะขึ้นทะเบียนมรดกโลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาเสนอแผนบริหารจัดการพื้นที่รอบปราสาทเพื่อขึ้นทะเบียนฝ่ายเดียว แล้วแผนนั้นมันกินเข้ามาในพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ที่ไทยเราก็อ้างสิทธิ์อยู่
ครับ พื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางกิโลเมตรนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ ซึ่งความไม่ชัดเจนตรงนี้เองก็ทำให้ต้องมีการตีความคำพิพากษาเดิมอีกครั้งในปี 2556
ครับ แล้วศาสตร์โลกตีความว่ายังไงครับรอบนี้
ศาลก็ชี้ชัดนะคะว่า กัมพูชามีอธิปไตยเหนือชะง่อนผาพระวิหาร ทั้งหมดก็คือตัวปราสาทและบริเวณโดยรอบตามแผนที่ภาคผนวกหนึ่งนั่นแหละค่ะ แล้วไทยก็ต้องถอนกำลังออกจากตรงนั้น
อืม ชัดเจนเรื่องตัวปราสาทและชะง่อนผา
แต่ว่า
อืม
ศาลก็ย้ำนะคะว่าคำวินิจฉัยตีความนี้ ไม่ได้ปักปันเส้นเขตแดนในพื้นที่พิพาท 4.6 ตารางกิโลเมตรโดยรอบนะ
อ้าวเหรอครับ ไม่ได้ตัดสินตรงนั้นเหรอ
ไม่ได้ตัดสินเรื่องอธิปไตยเหนือพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรโดยตรงค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าจุดสนใจของความขัดแย้งมันก็เลยเหมือนย้ายที่ไป
ย้ายไปไหนครับทีนี้
ก็มาที่ปราสาทอื่น ๆ แทน
อ๋อ ก็คือมาที่กลุ่มปราสาทตาเมือน ที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์ที่เราเกริ่นไว้ตอนแรก
ใช่ค่ะ กลุ่มนั้นจะมี 3 ปราสาทติดๆกัน คือตาเมือนทม ตาเมือนโต๊ด ตาเมือนใบกรีม แล้วก็มีปราสาทตาควายหรือตากระเบยที่อยู่ไม่ไกลกันนัก
แล้วปัญหาที่ตาเมือนนี่คืออะไรครับ มันเหมือนกับพระวิหารไหม
จุดที่เปราะบางที่สุดคือปราสาทตาเมือนทมค่ะ ซึ่งเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
คือตำแหน่งที่ตั้งของปราสาทตาเมือนทมเนี่ย มันอยู่เรียกว่าคร่อมเส้นเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้พอดีเลยค่ะ
โอ้โห คร่อมเส้นพอดีเลย ทั้งๆที่กรมศิลปากรเราก็ขึ้นทะเบียนไว้แล้วตั้งแต่ปี 2478 ด้วย
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันต่างจากปราสาทสะดกก๊อกธมที่สระแก้ว อันนั้นอยู่ในเขตไทยชัดเจนไม่มีปัญหาอะไร
ครับ แสดงว่าปัญหาหลักๆ ไม่ใช่ว่าปราสาทเป็นศิลปะขอมหรือไม่เป็น แต่เป็นเรื่องตำแหน่งที่ตั้งบนเส้นเขตแดนที่มันยังคลุมเครือ
ถูกต้องเลยค่ะ ปัญหาคือตำแหน่งที่ตั้งบนแนวเขตที่ยังไม่นิ่ง
แล้วความคลุมเครือตรงนี้มันก็นำไปสู่เหตุการณ์รุนแรงได้
ค่ะ ซึ่งก็มีข้อมูลวิจัยที่จำลองเหตุการณ์ปะทะรุนแรงขึ้นมา ระบุว่าเป็นช่วงกรกฎาคมปี 2568 บริเวณปราสาทตาเมือนธมกับตาควายนี้แหละค่ะ
โห มีการจำลองเหตุการณ์ด้วย รุนแรงแค่ไหนครับในข้อมูลนั้น
ก็มีรายงานว่ามีการใช้อาวุธหนักเลยนะคะ ทั้งปืนใหญ่ จรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 ของโซเวียต แล้วก็มีการตอบโต้ทางอากาศ ใช้ F-16 ใช้กริปเป้นด้วย
โอ้โห หนักเลยนะครับนี่ แล้วผลกระทบต่อชาวบ้านล่ะครับ
แน่นอนค่ะ ผลกระทบร้ายแรงที่สุดก็ตกกับพลเรือนทั้งสองฝั่ง มีคนเสียชีวิต บาดเจ็บ ต้องอพยพหนีกันวุ่นวาย มันเป็นภาพที่น่าเศร้าเสมอนะคะ เวลาเกิดความขัดแย้งเรื่องพรมแดนแบบนี้
ครับ น่าเศร้าจริง ๆ แล้วตอนนั้นใครเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยครับ
ก็เป็นอาเซียนค่ะ โดยตอนนั้นมาเลเซียเป็นประธาน ก็เข้ามาเป็นตัวกลางเจรจาหยุดยิง
แล้วพวกมหาอำนาจล่ะครับ เขามีท่าทียังไงบ้าง
ก็สหรัฐก็ออกมาเรียกร้องให้หยุดยิง ให้คุ้มครองพลเรือนตามปกติค่ะ ส่วนจีนนี่น่าสนใจ คือเสนอตัวเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเหมือนกัน แต่ว่าวางท่าทีเป็นกลางมาก
ซึ่งก็อาจจะสะท้อนเรื่องการแข่งขันอิทธิพลในภูมิภาคนี้ไปในตัวด้วย
ๆ ใช่ค่ะ มันมีมิติภูมิรัฐศาสตร์ซ้อนอยู่เสมอ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีเรื่องดินแดนมันก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วย
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งค่ะ น่าเสียดายที่มรดกทางวัฒนธรรม ที่จริง ๆ ควรจะเชื่อมโยงผู้คน กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งไป
นั่นสิครับ แล้วทีนี้ประเด็นที่น่าคิดต่อคืออะไรครับ
ก็คือในเมื่อศาลโลกก็ชัดเจนแล้วเรื่องตัวปราสาทพระวิหารกับชะงอนผา แต่ไม่ได้ปักปันเขตแดนรอบๆให้ แล้วความขัดแย้งมันก็เหมือนย้ายไปที่ปราสาทตาเมือนแทน
ครับ
คำถามคือ แล้วทางออกจริง ๆ ในการปักปันเขตแดนตรงนี้มันคืออะไร ในเมื่อประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ อัตลักษณ์ มันทับซ้อนกันเข้มข้นขนาดนี้
เป็นคำถามใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ แล้วมรดกทางวัฒนธรรมที่เรามีร่วมกันเนี่ย มันจะช่วยให้เราก้าวข้ามข้อพิพาทเรื่องดินแดนได้ไหม ถ้าหากว่าเส้นเขตแดนจริง ๆ มันยังเป็นที่ถกเถียงกันในระดับรากฐานแบบนี้อยู่
เป็นคำถามที่ต้องทิ้งไว้ให้คิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ